เออ ฮ่า เชียบเชียบหน่อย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 เอาฮ่า เชียบ เชียบสิบนิ้วลูกพนมก่อนจะลงนาวา ยกเชิดชูบูชา กราบไหว้กราบพระพุทธพระธรรมมาช่วยนำชี้ชัดกราบพระพุทธชินราช ดวงใจพระพุทธบิดรมารดา ยกเอามาเป็นที่ตั้งอย่าให้โลกพาทาง เธอไปทั้งผู้พักรักจำผู้แนะนำบทกรผู้ผู้สั่งสอน ให้ไหว้ครูเสร็จแล้วนั้นห้องแก้วคนดีมาก้าวถึงประเพณี แข่งเรือไทย
เชียร์ยาวเชียร์แข่งที่แหล่งแม่น้ำน่านเป็นกีฬาของชาวบ้าน และวัดใหญ่ เชียร์เท่าเชียร์หนุ่มมารวมกลุ่มตั้งองค์กฐินประดับประดาด้วยสารสี ชวนพวกชวนพ้องลูกน้องลูกเถือกมาประลองกันสักเถือ ให้เชียร์มา แข่งขันแข่งกันกลางเทศกาลเพื่อชิงถ้วยพระราชทาน ยิ่งใหญ่ สองห้าสองหนึ่งทูลถึงพระราชวังตั้งถ้วยมาเป็นกำลัง ไทยเชียร์ตะบัน แควรวมกันแลกกับวีไทยคู่จึงได้เกิดงานอย่างหรู ได้กติกาการแข่งขันวัดกันด้วยฝีมือฝีพายต้องฝึกปรือ ไทยเชียร์ชนะ ในสามไท อยากมาเข้ารอบก็เล่นกันไปตามกรอบ
ห้า
ให้ไก่
เชียร์
ความอดทนให้เป็นคนสามัคคีลองนาวาสามัคคี
เชียร์ เปลือกในเปลือกนอกบ่งบอกการซ้อมลูกเรือต้องเตรียมพร้อม เตรียมใจไม่ประมาทศัตรูให้เรียนรู้แพ้ชนะตั้งจิตทำบุญกับพระ รักใหญ่มันฝึกมันซ้อมเตรียมพร้อมอยู่ตลอดลงหน้าหน้าพวกเราจะรอด ปลอดภัยต้องพอดีพอได้เรื่องการใช้สิ่งของร่วมกันปองดอง รักไทยชวนพวกสาวหนุ่มมือกุมไม้พายจำรวดมาเอาชัย เออเอ่ยชวนพวกสาวหนุ่มมือกุมไม้พายสาวหนุ่มสาวหนุ่มมือกุมไม้พายจำรวดมาเอาชัยเออเออเออ
เชียร์ เชียร์หน่อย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  เชียร์ เชียร์
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนแกนนำฐานการเรียนรู้ยอดฮิตเล่าแจ้งแข่งเรือยาว โดยมีครูมณีแซ่ท่อ ครูแววมายุราจันทรง และครูรุจิภาคหลักฐานเป็นครูแกนนำ และมีนักเรียนแกนนำคือดิฉันนางสาวคำพิรพันธ์แจ้งชุ่มค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐนิชา บุญวสิ
ดิฉันนางสาวทิพยาดาชาลีค่ะ ก่อนที่พวกเราจะเข้ามาดำเนินกิจกรรมในฐานการเรียนรู้ยอดฮิตเล่าแจ้งแข่งเรือยาว สาเหตุที่พวกเรามาอยู่ในฐานนี้ก็เพราะพวกเราเนี่ยต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของประเพณีการแข่งขันเรือยาวของจังหวัดพิษณุโลก มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีที่ดีงามของจังหวัด จึงเข้ามาเป็นนักเรียนแกนนำร่วมกับครูแกนนำโดยได้ไปศึกษาจากปราชญ์ท้องถิ่นคือ พระสุธรรมมุนี ซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาประเพณีการแข่งขันเรือยาวของจังหวัดพิษณุโลก การจัดงานณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร และได้ไปพบกับนายกฤษกรแผงไพรี หัวหน้าฝีพายวัดบางพยอมซึ่งจะให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคและทักษะการพายเรือ ซึ่งเป็นการน้อมนำหลักการทรงงานข้อที่ สี่ทำตามลำดับขั้น ข้อที่ ห้า ภูมิสังคม ข้อที่ ยี่สิบเอ็ดทำงานอย่างมีความสุข และข้อที่ ยี่สิบสาม รู้รักสามัคคี การที่เราจะเข้ามาดำเนินกิจกรรมในฐานการเรียนรู้ยอดฮิตเล่าแจ้งแข่งเรือยาว พวกเราเนี่ยต้องมีความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาประเพณีการแข่งขันเรือยาวของจังหวัดพิษณุโลก ดูเกี่ยวกับประเภทของเรือ การขุดเรือและการดูแลรักษา และเรายังต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ กฎและกติกาการตัดสินในการแข่งขัน และเรายังต้องรู้กับการแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพและการอ่านทำนองเสนาะค่ะ ประเพณีการแข่งขันเรือยาวของจังหวัดพิษณุโลก มีจุดเด่นที่สามารถสร้างความสนุกสนานมากที่สุดคือขณะที่มีการแข่งเรือเนี่ยจะมีการพากย์เรือด้วยค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมการสาธิตเหตุการณ์จำลองการแข่งเรือและการพายเรือค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังค่ะ
สวัสดีครับกระผมนายธนกรแสนเวชนะครับ ซึ่งกระผมนั้นได้เป็นตัวแทนของการพากย์เรือครับ ซึ่งวันนี้มีเรือสองลำที่มาประชันกันครับ ซึ่งเรือลำแรกคือเรือเจ้าพระยามาในธีมสีเหลืองและเรือเทพธนูทองมาในธีมสีแดง กระผมเป็นนักพากย์มือใหม่ถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยด้วยครับ และขอให้ทุกท่านที่มารับชมในวันนี้ ได้โปรดปรบมือเป็นกำลังใจกับสองเรือลำนี้แล้วก็คณะกรรมการด้วยเอ๊ะแล้วก็คนพากย์ด้วยครับ มาแล้วครับตอนนี้เริ่มฝีแฝงที่ฝีพายจะจะใจไปละคนเลยครับผมตอนนี้เจ้าพระยานำหน้ามาจะโดนไกลๆนะครับผมตอนนี้จะไหนดีว่าจะไหนดีกว่าเทพธนูทองไม่ฝีพายตอนนี้เทพธนูทองนำหน้าไปในการโอ้สูสีกันแล้วจะไหนดีกว่าจะไหนดีกว่าจะได้ช่วยพระราชทานหรือเปล่าตอนนี้เจ้าพระยานำหน้าเข้าเส้นชัย
ค่ะจากการพากย์เรือนะคะ เราจะเห็นได้ว่าคนที่จะพากย์เรือได้นั้นจะต้องมีความรู้ในเรื่องของวิธีการพากย์เรือ การแบ่งจังหวะในการหายใจ มีความรู้ในเรื่องของการใช้ภาษาเพราะต้องใช้ภาษาที่ไม่ซ้ำซากจำเจจะสามารถพากย์เรือได้อย่างชัดถ้อยชัดคำสนุกสนานและไม่ผิดพลาดค่ะ
ในส่วนของการพายเรือนะคะ คนที่จะพายเรือได้เนี่ยต้องมีความรู้เกี่ยวกับทักษะของการพายเรือ กฎกติกาการแข่งขัน การให้จังหวะ รู้เรื่องแรง เรื่องกระแสน้ำ และรู้ฝีมือของคู่ต่อสู้ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆในการฝึกซ้อม เพราะการแข่งขันทุกครั้งแข่งขันเพื่อชิงถ้วยพระราชทาน ฝีพายทุกคนจะต้องมีความขยันอดทนและมีวินัยในการฝึกซ้อม โดยจะมีการฝึกซ้อมก่อนการแข่งขันจริงอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือน และจะต้องมีการเตรียมฝีพายสำรองไว้เผื่อมีใครบาดเจ็บก็จะสามารถนำฝีพายสำรองมาแข่งแทนได้ค่ะ เมื่อทุกคนในทีมนะคะมีความสามัคคีก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จ คือชนะการแข่งขันและได้รับรางวัลค่ะ
เมื่อเราได้เข้ามาศึกษาในฐานการเรียนรู้ยอดฮิตเล่าแจ้งแข่งเรือยาวแล้วทำให้พวกเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจใฝ่เรียนใฝ่รู้มีมีระเบียบวินัยในตนเองและมีความรับผิดชอบ เช่นการเตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ให้เพียงพอต่อผู้ที่จะเข้ามาศึกษา แบ่งเวลาแต่ละกิจกรรมให้เหมาะสม และพวกเรายังมีการกำหนดกฎกติกาในการอยู่ร่วมกัน และมีการวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ และคัดเลือกแกนนำปฏิบัติหน้าที่ตามศักยภาพของแต่ละบุคคลค่ะ
จากการดำเนินกิจกรรมมาทั้งหมดนะคะ เราสามารถถ่ายทอดประเพณีการแข่งขันเรือยาวออกมาในรูปแบบกลอนสุภาพกลอนเพลงเรือ สามารถอ่านทำนองเสนาะได้ สามารถพากย์เรือยาวได้ และหลังจากที่เราดำเนินกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เราจะเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เข้าที่จัดระเบียบสถานที่ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะ
การทำกิจกรรมนี้นะคะทำให้เราได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานค่ะ และยังได้เห็นถึงคุณค่าการใช้ภาษาในการถ่ายทอดความคิดได้อย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์ การมาทำงานแปลงเรียกแกนนำในฐานนี้ทำให้พวกเรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีการแข่งขันเรือยาวของจังหวัดพิษณุโลก เกิดความรักและตระหนักถึงความสำคัญของประเพณี และเกิดความภาคภูมิใจที่จังหวัดของเรามีประเพณีวัฒนธรรมที่งดงามค่ะ และยังทำให้ทราบถึงการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆ ได้รับการสนับสนุนจากผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ทำให้เกิดความรักความสามัคคีอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทั้งนี้พวกเราต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันสร้างสรรค์สืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี เพื่อให้คงอยู่คู่อนุชนรุ่นหลังสืบไป ขอบคุณค่ะ